นี่ครับ หลังจากเราให้อาหารแล้วเขากำลังมาทำรังขยายรัง ครับ ขยายรัง นี่อีกรังหนึ่ง นี่อีกรังหนึ่งครับ ข้างบนนู้นอีกรังหนึ่ง ก็มีอาหารกินมีน้ำกินเขาก็ มีพลัง ทำรังใหม่ขยายรังใหม่ นี่ครับ กำลังมาทำรัง มาดูอาหารการกินเขา เนี่ยเขากำลังกินกันใหญ่นะครับ โอ้กินไส้กรอกแย่งหอยกันแล้ว มีผลไม้ให้กินด้วยมีข้าวมีน้ำ แล้วเขากำลังขยายรังไปแล้วครับ รังเยอะเลยครับ นี่ครับรังหนึ่ง นะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคอยติดตาม ตอนต่อไปนะครับ